นี่นะครับผมวันนี้ก็ ประกอบตู้ท่านลูกค้าเพิ่น โทร2-3 มื้อนัดกันนะครับมาจากชลบุรีตอนนี้ไปส่งงานเนาะ ก็เพิ่นมาลอกเอานะครับผมขายให้เพิ่นในราคา 25,000 บาทก็รู้กันอยู่เนาะตัวนี้ 8,000 ครับ4 พีค8อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงทองแดงแท้ครับ ขดลวดทองแดงแท้1,000,000%นะครับผมระบบ protection ที่เขานะครับผมพัดลม เจนนะครับ ระบายความร้อนโดยไม่เปลืองพลังงานนะครับแต่กระทั่งมาอัตโนมัตินะ นี่ครับ2ตัว aero body นะ ทางมานตามอุณหภูมินะครับนี่ ที่ทำให้ร่นให้เบิ่งหลายคลิปเนาะ ก็ประกอบได้เสร็จสับเลย MPPT เนี่ยที่ผมติดหลายงานใหญ่ๆเนาะ ล็อกระบบได้ดีนี่ตัวนี้เลยเทคไฟ อันนี้ขนาด60แอมป์นะครับแล้วก็ MPPT Surge Surge กันฟงกันฟ้าดินกาวให้เรียบร้อย ต่อสายให้เรียบร้อยไปเสียบแผง ตัวนี้ก็ เนี่ยขันแบบนี้นะครับการไล่หางปลาที่ผมบอกนี่ ของผมนะครับเอาแบบนี้เลยเน้นที่บีบสายไฟด้วยนะครับไม่มีการ arc spark แน่นอน นอกจากขาดนะครับผม แล้วก็จะใหญ่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ ตัว ใส่ละเหียตรงไหนนี่ ครับตัวนี้ก็อัดไฮดรอลิกให้ทองแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ หางปลาขั้วใหญ่นะครับ แล้วก็จะมาขันเข้าตรงนี้เลยเป็นไฮบริดนะครับระบบไฮบริดนี่ บวกลบเบอร์10ขันใหญ่ใน connector ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ ไฟ AC ออกตรงนี้ นะครับลาย neutral แล้วก็ดินกาวนะครับผม ช็อตตัดพิษขั้วตัดไฟฟ้าลัดวงจรตัด หรือว่ามีไฟรั่วคนไปจับช็อตอะไรตัดเลยนะครับมีสายพร้อม สายเป็นสาย เนี่ยครับสายใหญ่เลยนะครับ เรียกเป็นสายซิลิโคนนะครับอย่างดีเลยนะครับอันชนวนความร้อนอย่างดี ตัวนี้35 square นะครับ35 square ใหญ่เลยตัวนี้นะ มีสายให้เรียบร้อยนะครับระบบ protection ปิดเปิดอันนี้ไว้ test หน้าตู้วัดกำลังวัดมิเตอร์ โวลต์นะครับ ท่านลูกค้านี่ก็เลื่อนรถให้เพิ่นท่านผู้ทรงศีลมานี่ ถือศีลมารอตะโดนเนาะท่านเนาะ มาอยู่ในเมืองนี่แหละมารอแล้วก็มีอีกหลายท่านนะที่ผมจะไปส่งนะครับก็ได้เบิ้งในบ้านนะเนาะให้เบิ้งอินเวอร์เตอร์นะครับนะ ก็ตอนนี้เราเอาแบบกลางแดดเลยนะครับกันตะพ่น ถ้าบ่ลำบากบ่ค่อยได้เงินมาเลยพี่น้องนี่กลางนะด้วยมื้อนี้แดดบดเนี่ย รถก็หลายครับผม แล่นเร็วบ่ได้ครับคันแล่นเร็วหนากันตะพ่นนี่ยางหัวแน่นอน <laughs> ตะปูว่าง ให้เบิ่งหน้า เบิ่งคน ตั้งแต่นี้แดดบดนะครับฝนตกเขาว่าฝนสิตกแห้ง เราก็เลยมา ท่าฝนอยู่กลางนี่ยังบ่เห็นพระเม็ดอยู่ มีแต่ หยดเหงื่อนะครับ ชัดบ่ เราติดตั้งอยู่ที่ไหนเอ้ยไม่ใช่ บ้านเราอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านลำดวนตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์
เจี๊ยะ นะครับผม กันตภณถ้าบ่ลำบากบ่ได้ตังค์ก็เอากลางแดดกันเลยทีเดียวเพิ่นว่า ฝนสิมาจะบ้านเห็นอยู่นี่ครับนี่ เฮ็ดตั้งแต่เช้านะเพราะว่าท่านเพิ่นมารอเนี่ยตั้งแต่ อาจจะ3 โมง <laughs> ตอนนี้จักโมงเหรอ ปั๊บกี่โมงแล้ว
11 โมงครึ่ง
11 โมงครึ่งใช่ไหมแล้วก็ต่อ นี่ 11 โมงครึ่งวันนี้วันที่ 19นะครับมีนาคม 2567อ่ะ ส่งโปรไปเบิดเรียบร้อยแล้วนี่ให้เพิ่นในราคาที่แบบท่านที่เคยสั่งผมไปเนาะใส่หลายๆปีก็จะรู้ดีนะครับว่า ผมให้ราคาไปเท่าไหร่นะครับนะ ตัวนี้ 8,000นะครับ 4,000 พีค8นะครับเดี๋ยวยาวๆแน่นอน หุงข้าวทีวีพัดลมตู้เย็นแอร์นะครับผมได้เลยปั๊มน้ำอัตโนมัติในบ้านเรือน คือระบบในบ้านเรือนชุดหนึ่งใหญ่ๆได้เลยครับทีวีตู้เย็นแอร์นะครับ ปั๊มน้ำ auto นะครับหุงข้าวซักผ้ากันน้ำร้อนได้เบิดเลยนะครับ นะครับเพราะว่าบ้านหลังนึงเนี่ยใช้ต่อวันเนี่ย ตามค่าไฟเฉลี่ยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 1,200 วัตต์นะครับต่อครัวเรือนที่แบบเบาๆนะนอกจากร้านค้าร้านขายนะครับ นี่ว่ามีธุรกิจร้านตัดผมร้านอีหยังต่างๆนะครับบ่เกินนี่แหละบ่เกิน 1,200 วัตต์ไม่เกิน 1,500 วัตต์เต็มที่นะครับนะ อันนี้ก็คือเหลือๆให้เลยนะครับก็ระบบ 24ไปใช้กับแบตดิฟเจลลิเธียม อะไรก็ได้นะครับแบตน้ำตะกั่วกรดก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดส่งให้เพิ่นก่อนเพิ่น จัดงานให้เพิ่นก่อนนี่ก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ connector ไม่ใช่ connector หางปลาแบบคิ้วนะครับ ผมจะไล่แบบนี้นะให้มันหุ้มสายอ่ะจับให้นะเพิ่นเดี๋ยวจะให้ดูอย่าไปจับจอมัน นี่ครับ จะให้มัน นี่ดูตัวนี้ไม่ใช่ดูหน้าคน นี่ ที่ผมบอกเวลาคลิปเลยคือมันป้องกันระยะยาวเพราะว่าเฮาเฮ็ดมามันมีประสบการณ์ที่มันใหม่มันอากมานะครับ อันนี้เป็นเบอร์6นะครับผมต้องปอกแน่เพราะว่า หางปลามันสิแน่น นะผมต้องปอก สายมันเป็นเบอร์6ใหญ่นะครับนี่สายลิงนะครับสายลิงเลย6แบบไงเลย อ่ะนี่ ผมจะเอาเขาเรียกว่า ให้มันชนวนออกนิดนึงนะครับ ให้เบิ่ง นี่ก็ไปวิเคราะห์เอาแล้วไปพิจารณาใส่เบิ่งกันครับบ่มีอากมีใหม่แน่นอน เพราะว่า ถ้าเราไปเอาแค่ปอกหางปลาเพราะอุปกรณ์ไฟมันวิ่งมันจะสั่นได้มันจะดิ้นได้นะครับเพราะว่าแรงของไฟฟ้า มันจะทำให้เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนมันก็จะหลวมเหล็กมันก็จะหดตัวนะครับ เกิดความร้อนมันสิหดตัวบ่เชื่อก็ลองเอาเหล็กไปต้มเบิ่งสปริงไปต้มเบิ่งครับมันสิหดตัวบ่ นะครับมันจะมีการหดตัวมีการยืดหยุ่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนทุกอย่างมีการ หดตัวขยายตัวแน่นอน มันก็เกิดการรวม มีผมกับผ่านศึกมาหลายแล้วพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยเข้ากันเลย เพราะว่าฝนจะตกรอแต่เช้าแดดเปรี้ยงๆแล้วทนมาเราจะเหงื่อเปียกไปแล้ว นะครับนี่ ก็จะล็อก หางปลาติ้วผมเรียกหางปลาติ้วนะ ติ้วก็คือสายนั่นแหละ ตกไม่เอาครับ ตกไม่เอา นี่ครับมันใหญ่เพราะมันเป็น เบอร์6หางปลาเขาก็6แหละแต่ว่าเขาทำมา ความฟิตเนาะ เราต้องหูดหูดหูดให้มันแน่นนี่ แน่นหน่อย นะครับแล้วก็สูบเข้าไปเลยนะครับยาวเนี่ยเขาก็ตัดออก เรามันยาวหน่อยเราก็ตัดออกก่อน เดี๋ยวเราต้องหนีบก่อนเนาะ เอาเบอร์2เบอร์นะครับหางปลาผมจะหนีบแบบ อึ๊บนี่เลย2เบอร์เนี่ยนะปึ๊บเลย ว่าแรงกดนะครับ นี่เนาะ อันนี้ อึ๊บ นี่ อึ๊บนี่ครับมันจะเป็น หนีบทั้งอันนี้ด้วยหนีบตรงนี้ด้วย เวลามันนี่เขาก็ตัดออก มันพอดีนี่ครับ จะดังกึบเลย นี่ ครับเสมอ แล้วเราก็จะใส่ แต่ว่าอันนี้มันถึงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ถึง นะครับ อันนี้เป็น ลงแบตเนาะเป็นไฮบริดอันนี้เราใส่ให้เพิ่น แต่จริงๆเพิ่นใส่ฮะใส่ท่อแฟกน้ำนะเอาตัวอย่างอันหนึงก่อน นี่นะครับ แน่นตัวนี้หนาๆแน่นอนแน่นเข้าไปนี่ คือ เพิ่นเอาไปนี่คือใส่งานได้เลยพร้อมใส่งานใส่กับต่อแบตก่อน ก็ได้ต่อแผงก่อนก็ได้ครับผม ทำงานได้เลย เอาแบบตึงมือเลยนะครับนี่ ป้องกันการอากแรงนั้นการต่อนั่นคือมันมีประสบการณ์เนาะเขาก็เลยแบบนี้ แต่ทีนี้เราจะใส่สายแฟกให้ วัดก่อน อันนี้ไปลงตู้นะครับบวกลบกันเต้งหัว ก็จะตัดตรงนี้ออก ครบชุดพร้อมใช้งานในราคาที่รับประกันให้2 ปีพร้อม ใบประกันก็มีพี่น้องนี่บ้านระบุ นี่ทีมงานปรับเขียนให้ 2 ปีดูแลตลอดชีพนะครับคือเราเน้นการ ดูแลการ service งานผมไม่มีคิดตังค์นะจะบอกพี่น้องเลย เวลาไปดูแลถ้าไม่เสียไม่อะไรจริงๆถ้าไม่เกินประกันจริงนะผมวิ่งทั่วประเทศดิ ค่าน้ำมันเนี่ยออก2-3 เที่ยวเขาก็ออกนะเพราะได้คิดลูกค้านะถ้างานไม่สำเร็จนี่เราไม่ ไปคิดตังค์หมดนะครับ ก็ยังไล่เก็บงานกันอยู่นะครับรายงานอยู่ ต้องมีมัดจำธรรมดาเลยพี่น้องทุกวันเขาเบิกกันเนี่ย มัดจำ โอ้อย่างน้อยๆก็50%บางคนเบิก70%ครับ ในการตะพ่นนี่เบิก100%เลย เอาจนแล้วคือเขานะครับไม่ทิ้งงานแน่นอนนะครับผม เอาจนแล้ว แน่นตึ๊บนะครับ <laughs> ทีนี้เราก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ วางบนตู้นี่ปั๊บ อาจจะแนมเสาอะไร นี่ใส่ตรงนี้ แล้วก็แต่เราจะใส่ด้านนี้ ทำบวกลบนี่เนาะขัน แล้วก็ต่อแผงต่อยังควบคุมด้วยนี่ครับ แล้วก็ ดินกาวแล้วผมใส่ดินกาวพร้อมๆ นี่ ดินกาว อันนี้ก็คือแท่งกาวให้พร้อมนะครับแท่งกาวให้พร้อมนะหนึ่งแท่ง ครับ จะเอาสองขดเลย ลวดมันใหญ่ครับลวดแข็ง แดงแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ต้องใส่แฟก จะไปถอดเอา นี่ครับไปถึงกระตัวเลย16 ปอนด์เลยครับกระแทกเอิดเอิดเลยใช่ไหม ปิ่นเลยครับน็อตปิ่นเลย แต่ไม่ขาดถ้าขาดเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาสนใจโทรมาสอบถาม ตามเบอร์ 0อะไรล่ะ 096-497-5827 นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ 0642713876 เห็นงานจนเสือเกาแตกเคอะเลยนะครับนี่ ถ้าเป็นพระคือได้หลายล้านอยู่ในเบิ้ง แตกหลายงานเลย หรือบ่ซักจากเทียกับบ่จักบุ
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว เอาขอบพระคุณครับผมทีมงาน ท่านเพิ่นก็มารอด้วยนะขอบคุณครับเดี๋ยวจัดของเพิ่นก่อน